เรื่องที่จะเล่าต่อไปนะครับผม ชื่อเรื่องว่า บ้านช่องแคบ ผีเฝ้าบ้านผู้ไม่ยอมให้ใครอยู่แทน เป็นเรื่อง จากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม เรื่องนี้ เกิดขึ้นในบ้านปูน2ชั้นหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในซอยแคบๆแถวย่านตลาดเก่า ตัวบ้านเนี่ยอยู่ลึกจากถนนใหญ่ไปประมาณ200 เมตร ไม่มีบ้านที่ติดกัน เป็นบ้านที่อยู่เพียงลำพังนะครับผม แล้วก็ อยู่ตั้งอยู่เนี่ย ลำพังริมคลองหลังบ้าน นะ เมื่อ10 ปีก่อนประมาณ อันนี้เกินละ ประมาณปี 2555 ครับ 13 ปีก่อนได้ บ้านนี้เคยมีผู้หญิงวัยกลางคนชื่อ ป้า เดี๋ยวผมแปลงชื่อใหม่นะโอ้ขอบคุณคุณนุ้ยมากเลยครับยาฮูขอบคุณมากครับผมขอให้มีความสุขความเจริญรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผม ก็เมื่อ10 ปีก่อน ประมาณปี 2513 ปีก่อนปี 2555 บ้านนี้เคยมีผู้หญิงวัยกลางคนชื่อป้าสมศรีแล้วกันนะ แกอยู่คนเดียว เธอเป็นแม่ค้าเก็บของเก่า นะครับ ที่มีนิสัยชอบเก็บตัว ไม่พูดจากับใคร จนมาวันหนึ่ง มีคนพบว่า เธอได้เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำหลังบ้านเธอ เป็นเวลา 3 วันผ่านมาแล้วโดยไม่มีใครรู้ สภ.ของเธอร่างของเธอเริ่มขึ้นอืด แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่า จนคนในซอยนั้นได้โทรแจ้งตำรวจนะครับผม วันงานสภ.ไม่มีญาติมาเผา ครับ ไม่มีใครมาเผาสภ.เธอเลย ไม่มีใครรู้ว่า เธอมีลูกหลานหรือไม่ แม้แต่ชื่อจริงก็ไม่มีใครแน่ใจว่า ชื่อสมศรีจริงหรือไม่ นะครับ มีเพียงพระในวัด ใกล้ๆบ้าน มาสวดให้เธอ1 คืน ก่อนจะนำสภ.ของเธอไปเผาแบบเรียบๆง่ายๆ หลังจากนั้น ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง แต่แค่1 เดือนให้หลัง คนที่มาซื้อบ้านต่อจากป้าสมศรี ก็ตุยทันทีหลังอยู่ได้แค่เพียงคืนเดียว ไม่น่าซื้อเลย ไม่คุ้มอะซื้อแค่คืนเดียวก็ตุยแล้วจริงไหมครับ คุณพล พี่
จริงค่ะจริงค่ะ
จริงครับ
บายไอชื่อพี่บายแล้วกัน พี่บาย อาสากู้ภัย ได้เล่าว่า ตอนนั้น เขาได้เข้าไปตรวจสอบเหตุนะครับผม มีผู้ชายหมดสติในบ้านหลังใหม่ เมื่อไปถึง พบชายวัย 45 ปี นอนหงายใบหน้าเขียวคล้ำ ตาเหลือกปากอ้า และมือทั้งสองข้าง จับคอบีบตัวเอง หมอบอกว่า หัวใจวายเฉียบพลัน แต่ที่น่ากลัวคือ กล้องวงจรปิดในบ้าน จับภาพเขา เหมือนพูดกับใครสักคนที่มองไม่เห็น แล้วอยู่ๆ ก็ได้นั่งลง ครับต้องบอกว่าแล้วจู่ๆ ก็นั่งลง เอามือบีบคอตัวเองแบบช้าๆ เขาคงโดนผีเข้านะ เหมือน มีใคร สั่งให้ทำ บ้านหลังนี้ถูกประกาศขายอีกหนึ่งครั้ง และมีครอบครัวหนึ่งจากจังหวัดอื่น มาซื้อเพราะราคาถูกมาก และผมก็เดาว่า คงจะไม่รู้ประวัติ ถ้าขายถูก คุณพลจะไปซื้อไหมครับ แต่ซื้อแล้วต้องอยู่นะ
ซื้อครับพาหมอผีไปด้วยครับ
พาหมอผีไปด้วย คืนที่6ของการเข้าอยู่ สามีของเจ้าของบ้าน ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดกระซิบที่ข้างเตียงว่า ออกไป นี่มันบ้านกู เสียงอาจจะไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงเท่าไหร่นะครับ ออกไป
เซียวเชียว
ให้คุณวรณีพูดดีกว่าพูดคำว่าออกไปนี่มันบ้านกูครับไล่คุณพลหน่อยครับ
ออกไปนี่มันบ้านกู
คุณพลฟังเสียงแล้วบอกกูไม่ออกมันไม่น่ากลัวเลย <laughs> เสียงแบบเมื่อกี้นี้คุณพลสู้ได้ใช่ไหมครับไม่ต้องหาหมอผีสู้ด้วยตัวเองได้ใช่ไหมครับ ผีเสียงไม่น่ากลัวครับ
เอาบอกใหม่นะเอาใหม่นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่
ออกไป <laughs> เอาใหม่นะคะ ออกไปนี่มันบ้านกู
คุณพลบอกไม่กลัวครับไม่กลัวครับผม
เออ
ไม่กลัว
เสียงไม่น่ากลัว
ก็
นี่ขนาดทำแล้วนะ
สวัสดีคุณอบังลังครับ เธอก็ เขาก็ได้ยินเสียงผู้อันนี้สามีได้ยิน เสียงบอก